สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้า ทุกทุกท่านนะครับผม ก็สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับ คลิป แนวทางตัวเลขของรัฐบาลไทยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็มี ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวชุดสามตัวบนนะครับผมก็มีมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกคนนะครับ ก่อนที่จะดูแนวทางตัวเลขกันเรามาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเลยนะครับผม ทางช่องก็จะพยายามหา ตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางมาฝากนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับผมให้กับทางช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางชุดสามตัวบนนี้นะครับก็ แอดจะทำเป็นเพิ่งทำคลิปแรกนะครับผม คิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะไม่พลาดนะครับสูตร สูตรนี้ก็ทำกับ ย้อนหลังไปก็เข้าดีเหมือนกันนะครับก็ มา ลองดูนะครับว่าคลิปแรก งวดแรกนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับ เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ ปีหกหกนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข ชุดสามตัวบนนะครับชุดสามตัวบนงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกหกนะครับ ก็มีสองเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ดเน้นเน้นที่สุดเลยนะครับเน้นที่สุดเลยนะครับผม เก้าเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้าเก้าเจ็ดนะครับห้าเก้าเจ็ดอ๋อลืมบอกไปนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะมีแค่หลักร้อยนะครับหลักร้อยจะเป็น หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็มี สอง ห้า เก้านะครับหลักร้อยมีสองห้าเก้าสามตัวนะครับเป็นหลักร้อยนะครับผม คิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับหลักร้อยนะครับผม สองสองเจ็ด ห้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด สอง สองห้า ห้าสองห้า สองสองแปดเก้าสองห้าเก้าสองแปดห้าสองแปด สองเก้าห้าห้า เก้าห้า เก้าเก้าห้า สอง เก้าหก ห้าเก้าหก เก้าเก้าหก สอง สองห้าเจ็ด เก้า ห้าเจ็ด ห้าห้าเจ็ด สอง ห้าแปด ห้าห้าแปด เก้า ห้าเก้า แถวสุดท้ายนะครับ ก็สองสี่เก้า ห้าเก้าสี่ เก้าเก้าสี่ สองแปดหก ห้าแปดหกเก้าแปดหก น่าจะนะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินหนึ่งคู่แน่นอนนะครับ คิดว่าคงไม่พลาดนะครับสำหรับสามตัว บน สามตัวบนนะครับสำหรับสามตัวบนรัฐบาลไทยนะครับผมก็คิดว่า ทั้งหมดสามสิบชุดนะครับแต่แอดเน้นให้ที่นะครับเน้นให้ที่สองเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสองสองเจ็ดห้าสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้าสองสองห้าเก้าสองห้า เก้า สองเก้าห้า สองเก้าห้ากับห้าเก้าสองตัวเดียวกันนะครับ ก็ เน้นที่ออกตรงๆนะครับเน้นแอดเน้นออกตรงๆนะครับผม ห้าเก้าห้า เก้าเก้าห้านะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวเน้นนะครับผม ที่เน้นสุดๆก็มี สองเก้าเจ็ดนะครับสองเก้า สองเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็เก้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด สองสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดแล้วก็เก้าสองเจ็ดนะครับสำหรับ ชุดเน้นหนักนะครับหนักหนักหน่อยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมี มีโอกาสนะครับ น่าจะมีโอกาสมาคิดว่าน่าจะมีโอกาสมานะครับ ประมาณสัก แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ส่วน สองเก้าเจ็ด น่าจะ เต็มร้อยนะครับ น่าจะมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็แอดทำขึ้นมาตามสูตรนะครับคำนวณตามสูตรนะครับ แต่ทำย้อนหลังกลับไปก็ก็เข้าดีนะครับ ก็เข้าดี ไปข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ มาลองดูกันนะครับ ลองดูไปก่อนนะครับ ผมก็ถ้าเกิดงวดนี้ยังไม่ มั่นใจก็ดูดูไปก่อนนะครับงวดหน้าค่อยว่ากันอีกนะครับผม แต่ความมั่นใจนะครับ ที่แอดทำมาก็คิดว่าน่าจะ มีเปอร์เซ็นต์เข้านะครับผม ก็ยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ติดตามดูนะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผม นำไปลงทุนได้นะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมชอบก็จัดนะครับ ตัวเลขก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ ทุกคนไม่รู้นะครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ ผมก็ ทำไปตามสูตรนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับ ก็ให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะปังนะครับ ผมขอให้โชคให้หมานทุกคนนะครับ และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับ ผมไปใส่มาใส่ก็ให้เดินทางมา ไปรอดปลอดภัยนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม